เป็นวิชาที่สอนวิธีคิด ให้ลูกหลานของเราพอกลับไปเจอปัญหาแล้วเนี่ยเขาจะมีวิจารณญาณ ในการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอน Unplugged Coding เป็นนโยบายที่คุณหญิงกัลยาโสภณพานิชเนี่ยได้นำมาใช้เป็นครั้งแรกนะครับในประเทศไทยกับการเรียนการสอนนะครับ ซึ่ง การเรียนการสอนโดยที่วิชาภาษาคอมพิวเตอร์ โดยที่ไม่ใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะให้ทางท่านคุณครูทางผู้บริหารเนี่ยได้เข้าใจนะครับ จึงมีโครงการที่จะลงไปพบปะกับคุณครูผู้บริหารนะครับได้มีการทดลอง มีการจัดการเรียนการสอนนะครับ ซึ่งใช้วิถีชีวิตใช้ความเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นชุมชนของโรงเรียนเนี่ยได้เข้ามานะครับ ซึ่งผลปรากฏว่ากิจกรรมเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี แล้วก็สามารถลดความเหลื่อมล้ำนะครับ โดยที่โรงเรียนเนี่ยสามารถนำตัวภูมิปัญญาท้องถิ่น ตัววัสดุอุปกรณ์นะครับ โดยที่หาได้ภายในท้องถิ่นชุมชนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นตัว coding อาหารนะครับ หรือว่าเป็น coding ที่เกี่ยวกับการทำเกษตร หรือเป็น coding งานบ้านนะครับ เรื่องราวใกล้ตัวเนี่ยนะครับมาอธิบายใหม่ให้กับน้องๆนักเรียนเนี่ยได้สนุกสนาน แล้วก็ได้มีความคิดสร้างสรรค์
กิจกรรม coding นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง unplug หรือว่าใช้แบบคอมพิวเตอร์ใช้อุปกรณ์ เป็นกิจกรรมที่ สามารถจะสร้าง เรื่องของการคิด การวิเคราะห์ การหารูปแบบ ซึ่งเมื่อเด็กๆของเรานะครับมีทักษะการคิดเหล่านี้แล้วเนี่ยจะทำให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ทั้งในเรื่องของการเรียนในลำดับที่สูงขึ้นไปนะฮะ ไปประยุกต์ใช้กับ การเผชิญสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตที่เขาจะต้องไปพบเจอ การที่มีระบบการคิดที่ดีที่ถูกต้องจะทำให้การตัดสินใจของเด็กๆ ถูกต้อง แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเองนะครับรวมไปถึงก็จะสร้างประโยชน์ให้ได้กับ คนรอบข้างชุมชนสังคมนะฮะ
ชื่อกิจกรรมว่าเสาะหาวัตถุดิบซาจอยนะครับหรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือตามหาวัตถุดิบซาจอยนั่นแหละครับ มีแนวคิดได้มาจากการที่ว่าโรงเรียนเราเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนที่มีเด็กชาติพันธุ์เยอะครับแล้ว เนื่องจากว่าซาจอยเนี่ยก็เป็นอาหาร หนึ่งที่นักเรียนรู้จักในโรงเรียนอยู่แล้วครับแล้วเราก็อยากจะให้อาหารเนี่ยมาทำเป็นกิจกรรม coding ของโรงเรียนเราครับ วิธีเล่นก็คือนักเรียนก็จะต้องตามหา อันดับแรกนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าวัตถุดิบในการทำซาจอยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ และทีนี้กิจกรรมเกมก็จะให้นักเรียนทอยลูกเต๋าครับ แล้วก็เปิดการ์ดว่าการ์ดใบไหนที่เป็นวัตถุดิบในการทำซาจอยครับ เราก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยครับ และตัวไหนที่มันก็จะมีตัวหลอกที่มันไม่ใช่อยู่ในนั้นอยู่แล้วด้วยครับ เด็กก็จะเล่นแล้วก็ตามหาวัตถุดิบ ให้ครบ มีอยู่ 8 ชนิดครับ ถ้าคนไหนหาได้ก่อนก็เป็นผู้ชนะในเกมนี้ สิ่งที่เด็กจะได้รับต่อจากนี้ก็คืออาจจะเป็นความสนุกในการทำกิจกรรมนะครับ และเด็กก็มีความสุขและก็อยากที่จะเรียนรู้กับคุณครูนะครับ ในการจัดกิจกรรมนะครับ การที่เรานำ coding มาทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เราก็หวังว่านักเรียนจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และก็สามารถไปแชร์ความรู้เหล่านี้ให้กับผู้ปกครองที่บ้าน และก็ นำกลับ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดครับ ต่อไปครับ
โรงเรียนบ้านแม่ก่อนนี้มีนักเรียนหลายชนเผ่านะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับนักเรียน เพราะนักเรียนก็มีความฮักความสามัคคีกัน พอได้เริ่มเรียนรู้ coding นี้ก็ทำให้เด็กๆ มีความคิดสร้างสรรค์ มีการกล้าแสดงออก ถึงแม้จะอยู่กันหลายเผ่า แต่ก็มีความฮักสามัคคีกันทำให้เด็กๆ มีความเข้าใจกันทำให้ ทำกิจกรรมอย่างมีออกมาอย่างดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
เวลาหนูชนะหนูได้กินขนมด้วย แล้วก็ได้คะแนนเพิ่มด้วยค่ะ เย้
เป็นวิชาที่สอนวิธีคิดให้ลูกหลานของเราพอกลับไปเจอปัญหาแล้วเนี่ยเขาจะมีวิจารณญาณในการ แก้ไขปัญหาอย่างเป็นลำดับขั้นตอนเรื่องใหญ่ๆก็เอามาแยกออกมาเป็นเรื่องย่อยๆว่าปัญหาอย่างนี้มันมีเรื่องราวที่มันซ้อนกันอยู่กี่เรื่องนะครับแล้วก็แยกปัญหา ตัวอย่างง่ายๆออกมาก่อนเพื่อ ขจัดไปทีละปัญหาเท่านี้ครับชีวิตของเขาเนี่ยก็มีความสุขมากขึ้นถ้าหากว่าท่านไหน สนใจนะครับก็สามารถติดต่อทางสพฐ.หรือว่าทางศึกษานิเทศหรือว่าทางโรงเรียนที่ทุกท่านได้ดูคลิปอยู่นี้ในชุดของคลิป Unplugged Coding นะครับก็ยินดีที่จะเป็นตัวอย่างของการจุดประกายความคิดดีๆแล้วก็เผยแพร่วิธี การสอนสูงๆแบบนี้ต่อไปครับผม
Unplugged Coding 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 Unplugged Coding.